โอ้ครับ วันนี้ก็มาทดสอบการวิ่งแบบประหยัดอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้ลองวิ่งแบบประหยัดนะครับ ก็คือใช้ความเร็ว หกสิบ โหมดยังเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็ regen หนึ่ง regen เนี้ยเออผมคิดว่าก็เลย เปลี่ยนใจเป็น regen หนึ่งนะครับ แต่ว่ามัน cruise control มันก็น่าจะไม่ค่อยมีผล เพราะว่ามันค่อนข้างดึงเยอะนะ มันจะดึง ดึงจึ๊กหนึ่งแล้วก็แบบว่าปรับความเร็วทันทีนะครับ แต่ส่วนอัตราความประหยัดเนี่ย มันอยู่ที่ เก้าจุดหก เลยนะครับ ซึ่งเอ้ยมันประหยัดขนาดนี้เลยเหรอ นี่ผมก็วิ่งเกือบจะ ห้าสิบ กิโลแล้วนะครับ ผมก็ ครึ่งระยะทางก็สามารถวัด ได้แล้วนะครับ ว่ามันจะประหยัดแค่ไหน โอ้ เก้าจุดหก อ่ะ ไม่คิดว่าจะประหยัดขนาดนี้นะครับ ช่วงที่วันที่ฝนตกนะครับ ก็ กินค่อนข้างกินไฟนะ ผมทำได้แค่ หกสิบ อ่ะ เอ้ยทำได้แค่ สิบสอง kWh นะครับ ซึ่งมันมันแบบ น่าจะเป็นเพราะว่าผิวถนนมันมีน้ำนะครับ แล้วก็ มันน่าจะแบบกินพลังงานพอสมควรอ่ะ แต่พอแบบว่าวันนี้นะครับ มันฝนมันแรงอ่ะ พอมันแบบก็ถนนมีเปียกบ้างนิดหน่อย แต่มันไม่มีฝนตกแรงนะครับ ก็ ประหยัดได้ขนาดนี้เลยอ่ะ ถือว่าได้เยอะเลยนะ แต่ผมออกตัวค่อนข้างไวนะครับ ตอนที่ออกจากที่ทำงานเลยนะ แล้วก็ขับยาวมาเนี่ย ออกค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ยาวมาขับ cruise control ยาวๆนะครับ วิ่งทางไกลเนี่ยใช้ cruise control เนี่ย ดีที่สุดเลย คือประหยัดถ้าจะขับประหยัดนะ cruise control นี่คือดีที่สุด ดีกว่าขับ e-pedal นะครับ บางคนมองว่าขับ e-pedal ประหยัดแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับ การปั่นไฟกลับมันไม่ได้ปั่นกลับได้เยอะนะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจเป็นใช้ regen หนึ่งแทนนะครับ คิดว่า regen หนึ่งมันก็น่าจะประหยัดเนี่ยดูดิทำความเร็วเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้ อัตราความประหยัดก็ยังประหยัดอยู่นะครับ โอ้โหลงด้วย เก้าสิบห้า แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะขับให้ได้ค่า สิบ กิโลพอดีนะครับ ผมก็ นั่นแหละ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ถึงที่หมายแล้วก็วิ่งไป ห้าสิบสอง กิโล ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอย่าอย่าดูที่เลขแบตเตอรี่เลยนะครับ ผมให้ อ่าเรามาดูที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ หลายๆคนก็จะดูที่เปอร์เซ็นต์แบตนะครับ จริงๆมันมันไม่แม่นยำอ่ะเปอร์เซ็นต์แบตมันจะอยู่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ดูตรงนี้เลยดีกว่า average นะครับ เก้าสิบหก เก้าจุดหก กิโลวัตต์ต่อร้อยกิโลนะครับ โอ้โหน้อยมากอ่ะ ผมไม่เคยทำได้ต่ำขนาดนี้ครับ วันนี้ก็ลองแล้วนะครับผม